นี้มาอยู่กับทองคำของเรานะ เนี่ยทองคำ G O แอดมินใช้ G O Con นะในการวิเคราะห์ดูนะ ก็ <coughs> ทองคำอ่ะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ย เดือนแปดอ่ะ ปลายเดือนแปดอ่ะ ขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย น่าจะเดือนเก้าอ่ะดึงเดือนแล้วอ่ะมั้ง ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อน เดือนแปด ปลายเดือนแปดอ่ะ ประมาณปลายเดือนแปดถึงปลายเดือนเก้าอ่ะ ก็ประมาณเดือนหนึ่งอะนะ ทองขึ้นมาเลยเนี่ย ขึ้นมาเยอะมากเลย เนี่ยจะสามพันแปดอยู่แล้ว ขึ้นมาทำน่าจะสูงสุดในรอบไม่รู้กี่ น่าจะสูงสุดที่สุดในในประวัติศาสตร์อะน่าจะขึ้นมาแล้วนะ ถามว่าขึ้นมาอย่างเงี้ยทำยังไง <laughs> ก็แอดมินก็ซื้ออะแอดมินมาขายหมดตรงประมาณช่วงเนี้ย ช่วงพันน่าจะพันหกอ่ะ พันหกกว่ามันก็จะไม่ผิด เออ พันหกแล้วก็ขายหมดแล้ว แล้วก็มันก็ขึ้นไปอ่ะ ขึ้นไปก็ก็อาจจะไม่มีของว่างไว้ แต่ว่าแอดมินเห็นว่าช่วงก็ย่อนี้ก็มีซื้อซื้อขายขายนะ ตอนเนี้ย ซื้อขายอ่ะช่วงเดี๋ยวให้ดู ขยายใหญ่หน่อย อ่า นี่ เนี่ย ช่วงเนี้ยก็มีไอเนี่ยเห็นว่ามันจะมีถึงแม้มันจะขึ้นยังไง มันก็จะมีแท่งแดงมาให้เราซื้อเห็นว่า ช่วงเนี้ยแอดมินก็มีซื้อซื้อขายขายอ่ะเออจนสุดท้ายแล้วอ่ะแอดมินก็มี จี เอฟ สิบ หนึ่งสัญญานะถือไว้ เออ แต่ก็มี ถือไว้ ซื้อ จี โอ ปล่อยขายซื้ออะไรเงี้ย ซื้อขายบ่อยมากเลยตอนเนี้ย เออ ตรงเนี้ยช่วงนี้ใช่ไหมถึงบอกว่าบางทีอ่ะมันขึ้นไปสูงอ่ะแล้วมันมันสูงกว่าราคาที่เราขายไปอ่ะบางทีเราก็ต้องเราก็ต้องตามต่อนะ เพราะว่าเราพลาดแล้วเราก็ต้องตามต่อนะบางทีไม่ใช่ว่า ไม่กล้าซื้ออะไรเงี้ยแอดมินอยากจะบอกว่า ยังไงยังไงถ้าเกิดสมมติว่าแอดมินปล่อยหมดแล้วอ่ะแล้วมันขึ้นไปเหนือกว่านั้นอ่ะแล้วมันย่อมาใหม่อ่ะแต่ไม่ถึงราคาเดิมแอดมินก็ซื้อนะเนี่ยเห็นป่ะ ย่อมาแดงอย่างเงี้ยก็ต้องซื้อแล้ว ซื้อบ้างแล้วก็ไปปล่อยสูงอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เหลือ ก็ปล่อยแล้วตอนนี้ยังเหลืออยู่จะกะจะปล่อยอีกทีก็ประมาณ เนี่ยประมาณเนี้ยสามเจ็ดแปดห้านี่แหละ เนี่ยเดี๋ยวปล่อยอีก ปล่อยอีกแล้วเกิดมันขึ้นไปก็คงไม่ได้ไม่ได้ตามต่อแล้วอะไรเงี้ย ก็คงรอให้มันขึ้นไปก่อนแล้วก็ย่อเป็นแดงๆอย่างนี้มาค่อยซื้อเห็นปะทุกๆการขึ้นเนี่ยมันจะมีย่อๆนะเห็นปะเห็นปะสามพันเจ็ดแล้วก็ย่อลงมาเห็นปะมันจะมีย่อย่ออยู่เยอะอยู่เหมือนกันน่ะห้าสิบจุดจะเกินน่ะเห็นปะ เกินอยู่นะเนี่ยจากจากประมาณเกือบเจ็ดร้อยเก้าสิบอะย่อลงมาเนี่ยเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันเจ็ดร้อยยี่สิบห้านี่เยอะอยู่นะกี่เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดร้อยยี่สิบอะเออ เยอะอยู่นะเกินห้าสิบจุดเห็นไหมมันมีช่วงช่วงให้เราซื้ออะมันไม่ได้ยากเลยในการเล่นทองอะคือใจเย็นๆรอรอจังหวะอะไรเงี้ย ถึงจังหวะเราเราก็ซื้ออะไรเงี้ยแค่เนี้ยไม่ได้มีอะไรยากเลย บอกเลยเป็นเรื่องที่ ที่ที่ทุกคนทำได้อะไรเงี้ยใจเย็นๆหน่อย เนี่ยมีหลายช่วงนะ แต่ถ้าอย่างอยากเป็นช่วงในอดีตอะมันง่ายหน่อยเพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงขึ้นลง <laughs> อันเนี้ยมีย่อซื้อย่อซื้อแอดมินแอดมินก็ซื้อกระจายเลยแบบ อันนี้อันนี้อาจจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้ทำ high อะแต่ถ้าเกิดมันทำ high บางทีเรา เราต้องไปตามสูงอะบางทีบางคนทำใจไม่ได้อะ เออแล้วแอดมินไม่ไม่ไม่มีซีเรียสอะแอดมินทำใจได้นะ ซื้อสูงแล้วปล่อยสูงอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องระวังนะ มันจะขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้อะสักวันหนึ่งอะมันต้องมีวันที่ทิ้งลงมาแบบ เป็นแดงอะตุ้มเลยเดี๋ยวไปดูในอดีตมีไหมตอนที่มันขึ้นมาอ่ะอย่างรอบเนี้ยให้ดูเห็นป่ะมันขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นไปเยอะเลยนะจากสองพันหกอะขึ้นมาเป็นขนาดเนี้ยเห็นป่ะมันจะมีช่วงทิ้งลงมา สามร้อยจุดเนี่ยเห็นป่ะ สามร้อยจุดนี่ก็ไม่น้อยนะเยอะนะสามพันห้าแล้วลงมาเนี่ยสามร้อยจุดอะ สามร้อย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 เหรียญเหรียญนะลงมาเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาใหม่ เออขึ้นมาใหม่ก็ไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะมันก็ลงมาเป็นร้อยเหมือนกันนะเห็นป่ะ เดี๋ยวตอนขึ้นอย่างเงี้ยจะขึ้นเท่าไหร่ไม่รู้อาจจะขึ้นไปสี่พันแล้วย่อมาก็ได้ตุ้มทิ้งเดียวย่อมาห้าร้อยเหรียญก็ได้นะไม่แน่นะ ดูเอาแล้วกัน แต่แอดมินว่า สำหรับตอนเนี้ยก็คืออยากจะบอกว่าเนี่ยกลยุทธ์อย่างเงี้ยเล่นเล่นได้นะลองไปลองใช้ดูแล้วกัน แอดมินแบบใจเย็นอะแอดมิน ดูไม่ได้ไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรด้วย ดู Facebook อะคนก็พูดอะไรเวลาทองลงเขาจะชอบเข้ามาโพสในเฟซโพสในเน็ตอะไรเงี้ยแอดมินก็ไปดูนะแล้วเอ้ยลงแล้วเหรอไอ้ก็เข้าไปดูแล้วเข้าไปซื้อแค่นั้นนะไม่มีอะไรมากเลยแล้วกำไรเป็นล้านเลยนะที่ผ่านมาสะสมมาเป็นล้านเลย เออเกินล้านแล้วมาล้านล้านสี่ล้านห้านะจากแต่ก่อนเมื่อปีที่แล้วมันล้านหนึ่งใช่ไหมแต่ปีนี้มันเยอะขึ้นไงเป็นล้านห้าแล้วมั้ง โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังโอเค